สวัสดีสมาชิก K-ZONE Channel ทุกคน รวมทั้งสมาชิกใหม่ทุกคนด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะมาแนะนำเว็บงานออนไลน์มาใหม่นะคะ มาแนะนำกับสมาชิกทุกคนนะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของเว็บนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ส่วนวิธีการสมัครนะคะก็มีดังนี้นะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้วนะคะ เราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ ช่องแรกให้ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราโดยไม่ใส่เลขศูนย์นำหน้านะ ส่วนสองช่องนี้นะคะ เป็นรหัสผ่านของเรานะคะ แอดขอแนะนำให้ใส่หกตัวขึ้นไปนะคะ ถ้าเป็นสิบตัวได้ก็ยิ่งดี จะเป็นตัวเลขผสมกับตัวอักษรภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ หลังจากกรอกข้อมูลครบหมดทุกช่องแล้วนะคะ ก็กดลงทะเบียนได้เลยนะ สำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะ เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ หน้าตาของเว็บก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับเว็บนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับการปั่นบิลสินค้านั่นเองนะคะ เว็บนี้นะคะ เติมขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ ส่วนวิธีการเติมก็คือกดตรงนี้นะคะ เติมเงินเข้าไปตรงนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เลือกว่าเราจะเติมเงินโอนเงินแบบไหนนะคะ เติมเงินแบบไหนเข้ามานะ แอดขอแนะนำว่าสแกน คิว อาร์ Code จะสะดวกและง่ายที่สุดก็คือเงินยอดเงินจะเข้าระบบทันทีนะคะ หลังจากที่เราสแกนนะ อันนี้ก็สามารถที่จะกรอกยอดเงินได้เลยนะคะ สมมติว่าหนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็กรอกยอดหนึ่งร้อยบาท ก็กดคำว่าจ่ายเงินทันทีนะคะ จ่ายเงินไปเลยนะคะ จากนั้นทางเว็บเขาก็จะลิงก์ไปหน้านี้นะคะ ก็คือจะขึ้น คิว อาร์ Code ขึ้นมานะคะ จากนั้นก็ให้สมาชิกเข้าไปที่แอปธนาคารนะคะ จากนั้นเลือกจ่ายเงินด้วยสแกน คิว อาร์ Code นะคะ จากนั้นเราก็นำมาสแกนตรงนี้นะคะ ระยะเวลาที่เราจะเติมเงินเข้ามานะคะ เขามีเวลาให้ที่เก้านาทีกว่านะ ยอดเงินก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าจะเติมเท่าไหร่ก็คือถ้ายอดเงินขึ้นจำนวนมาเท่าไหร่เราต้องเติมยอดเท่านั้นนะคะ เพื่อที่ว่ายอดเงินจะเข้าบัญชีอัตโนมัติเลยนะ ก็คือจะเข้าระบบอัตโนมัติเลยนะคะ หลังจากที่เติมเงินเข้ามาแล้วนะคะ ก็ให้สมาชิกนะคะไปกดตั้งค่าก่อนเนาะข้อมูลส่วนตัวก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นรหัสการชำระเงินเราต้องตั้งด้วยนะ กดเข้าไปตรงนี้นะคะ จากนั้นก็กรอกรหัสเข้าสู่ระบบแล้วก็ ตั้งรหัสการถอนได้เลยนะคะ หลังจากที่ตั้งตรงนี้แล้วนะคะ ก็ ให้ไปในส่วนที่ตั้งค่าบัญชีธนาคารนะคะ ก็คือข้อมูลบัตร ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกธนาคารของเรานะคะ แล้วก็เลขบัญชีธนาคารของเรานะคะ แล้วก็ชื่อนามสกุลของเรานะคะ แอดขอแนะนำว่าให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ เพราะว่า บัญชีธนาคารของเราอ่ะ มันจะขึ้นภาษาอังกฤษขึ้นมาเนาะ อันนี้หลังจากที่ตั้งค่าแล้วก็กดส่งตอนนี้ได้เลยนะคะ หลังจากตั้งค่าข้อมูลบัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาทำการปั่นบิลได้เลยนะคะ กดไปที่ตรงนี้นะคะ รูปบ้านนะคะ กดคำว่า Home นะ จากนั้นก็กดไปที่ วี ไอ พี หนึ่งเลยนะคะ จากนั้นกดตรงนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่ายอดนิยมตอนนี้นะคะ จากนั้นเราก็รอนับถอยหลังนะคะ สำหรับเว็บนี้การทำงานก็ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ กดตรงนี้ต่อนะคะ ยอดนิยมตอนนี้นะ ก็จะทำการปั่นบิลให้เรา อ่า จากนั้นก็กดคำว่าส่งตอนนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นราคาสินค้านะคะ ส่วน สิบเอ็ดบาทหกสิบเจ็ด สตางค์นี้ก็คือเป็นค่าคอมมิชชั่นของเรานะคะ ที่เราปั่นบิลได้นะ ก็กดส่งตอนนี้ไปเลยค่ะ อ่า หลังจากที่ทางระบบเขาทำการ อ่า ทำ ทำการปั่นบิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ปั่นบิล คำสั่งซื้อต่อไปได้เลยนะคะ สมาชิกท่านไหนที่เคยทำเว็บเกี่ยวกับปั่นบิลก็คงจะเข้าใจง่ายแล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็แค่รอนับถอยหลังแล้วก็ กด ตรงที่มันเด้งยอดขึ้นมาแค่นี้ เราสามารถปั่นบิลได้ทั้งหมด สามสิบ ครั้งนะคะ สามสิบ ครั้งนะ เดี๋ยวแอดจะลองปั่นให้เสร็จ สามสิบ ครั้งและแอดจะลองถอนให้ดูนะคะ จะสอนวิธีการถอนเงินด้วยนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบ สามสิบ ครั้งนะคะ อ่า อันนี้แอดปั่นเสร็จแล้วนะคะ กด ไปที่ ใบสมัครการถอนนะคะ อันนี้ เงินลงทุน สี่พัน นะคะ จะปั่นได้ประมาณ สามร้อยสามสิบ นะ ที่แอดปั่นเสร็จเมื่อกี้ก็คือได้ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นะคะ เงินทุน สี่พัน นะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า กดไปที่ อ๋อ แอดยังไม่ได้ตั้งค่ารหัสผ่านแป๊บ เออรหัสถอนเงินแป๊บนึงนะ อ่า แอดตั้งค่ารหัสถอนเงินไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแอดจะลองถอนให้ดูเลยนะคะ สี่พันสามร้อยสามสิบ นะคะ เดี๋ยวแอดจะลองถอนให้ดูนะ หลังจากกรอกรหัส การถอนเงินนะคะ ก็กดคำว่ายืนยันการถอนได้เลยนะคะ โอเค สำเร็จแล้วนะคะ ก็ไปดูบันทึกการถอนนะคะ จะขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ ในการถอนเงินทางเว็บเขาได้ระบุว่า จะมาถึงบัญชีของเราภายใน หนึ่งถึงแปด ชั่วโมงนะคะ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวยังไงแอดเงินเข้ายังไงเดี๋ยวแอดจะมา แจ้งใน ตรงประกาศนะคะว่าเงินเข้ากี่ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ถอนเงินนะ เดี๋ยวแอดจะมาแจ้งสมาชิกนะคะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจอยากจะทำเว็บนี้นะคะ ก็สามารถสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะ ส่วนสมาชิกท่านไหนที่สมัครต่อลิงก์แอดนะคะ แอดก็ขอบคุณมากนะคะ สำหรับการเชิญเพื่อนนะคะ เราสามารถที่จะกดเข้าไปตรงนี้นะคะ จากนั้นนำลิงก์ของเรานะคะ ลิงก์ตรงนี้ของเรานะคะ คัดลอกนะคะ ไปโพสต์ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวกับงานออนไลน์นะคะ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นระดับตามนี้เลยนะคะ ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สอง ชั้นที่สามนะคะ รายได้ค่าคอมมิชชั่นตามนี้นะ สำหรับใครที่ไม่อยากลงทุนนะคะ ก็สามารถที่จะนำลิงก์ของเราไปโพสต์ตามกลุ่ม ไลน์ ตามกลุ่ม Facebook นะคะ เมื่อเพื่อนสมัครเข้ามาและทำการเติมเงินทำงานเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะคะ เราก็สามารถที่จะนำค่าคอมมิชชั่นนั้นมาปั่นบิลสินค้า เพื่อเอ่อถ้ายอดถึง หนึ่งร้อย บาท เราก็สามารถที่จะกดถอนเข้าบัญชีธนาคารได้เลยนะคะ สมาชิกท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาแล้วก็เข้ามาศึกษารายละเอียดฟังก์ชันต่างๆของทางเว็บเขาได้นะคะ ว่ามันน่าสนใจไหมนะคะ ถ้าสนใจยังไงก็ค่อยเติมเงินเข้ามาทำงานนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแอดก็ไม่ได้บังคับนะคะว่าสมาชิกต้องเติมเงินเข้ามาทำงานทุกคนนะคะสำหรับคนที่พร้อมที่จะลงทุนแล้วก็รับความเสี่ยงได้เท่านั้นนะคะ สมาชิกที่ต้องการอยากแนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะนำลิงก์ไปแนะนำเพื่อนเพื่อว่าจะได้ค่าคอมมิชชั่นนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากลงทุนและอยากจะทำฟรีเนาะสามารถแนะนำเพื่อนก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับสมาชิกท่านไหนที่มีคำถามนะคะก็สามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะมาตอบนะ แอดขอแนะนำว่าให้ดูคลิปให้จบนะคะนะ สำหรับใครที่มีคำถามก็ ถ้าไม่ถามแอดก็เข้ากดเข้าไปตรงนี้นะคะรูปโทรศัพท์นี่นะก็มีให้เราติดต่อแอดมินนะคะ โอเคค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ